วันนี้ทำกระเป๋าค่ะ ลูกค้าซื้อกระเป๋าใบนี้มา แล้วบอกว่า อยากได้เป็นซิป เพื่อที่เขาจะใส่เอกสารสำคัญ หรืออาจจะใส่ตังเป็นปึกๆเลยก็ได้นะคะ อันนี้ของ Amazon ค่ะ แล้วแอบดูข้างใน เขาเขียนไว้ว่า For sale at Oasis only จริงหรือใช่อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่เขาเขียนไว้ว่าอย่างนี้ น่าจะขายอยู่ที่ร้านกาแฟ Amazon เป็นผ้าดีมากค่ะ ผ้าแคนวาส แล้วเขาก็ให้เราใส่ซิปให้หน่อย อันนี้คือตัวที่เราเสริมเข้าไปค่ะ เป็นแบบนี้ ก็ดูดีเลยค่ะ เราก็ใช้ผ้ายีน ผ้าเดนิม ให้มันใกล้เคียงกับผ้าแคนวาส เพราะว่าเราหาผ้าแคนวาสไม่ได้ เราก็ใส่ซิปเข้าไปแบบนี้ อันนี้คือเราวัดความกว้าง แล้วก็ความยาวของปากกระเป๋า ใส่ซิปเข้าไปตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็มาเย็บติดกับขอบนี้ได้เลย อันนี้ลูกค้า request มาเราก็เลยจัดให้ค่ะ แต่เป็นกระเป๋าที่ดูสวยมากค่ะ ดู ดูน่าหิ้ว อันนี้คือเทคนิคการเสริมกระเป๋าให้ดูดีแล้วเราก็มั่นใจที่จะใส่เอกสารสำคัญเข้าไปได้ อันนี้ลูกค้าเอามาให้ทำค่ะ สวยดีค่ะ ก็สร้างงานให้เราได้อีกชิ้นหนึ่ง